มาเขาจะมาสีมันจะมาออกจาก
นี่ แบบนี้
จากข้างบนนะคะ
นี่แบบ
เหมือนความร้อนมันยังอยู่
นี่นี่
ใช่ใช่ความร้อนมันยังอยู่ข้างบน
นี่ขา นี่เออ
อ่ะเอลองเอเอทำไม่หมดเลยแป้ง
เออเลย
ไม่เหมือนเลย
มามาเดี๋ยวพี่ทำเอง
ได้ได้ได้หนูหนูทำก็ได้
เออ เออ นั่นนะคะ ชำนาญแล้วคล่องแล้ว
เหมือนจะสนุก เลยอ่ะ
ก็ทีเวลาถึงเวลาขายจริงๆเองก็ตัดตัวรอไว้เลย ตัดตัวเหมือนกับ
อ๋อจะได้ไม่เสียเวลามาตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ชุดนี้ขึ้นเอก็ลงชุดใหม่เลยลักษณะเนี้ยช่วงระยะเวลาที่รอทอดอ่ะเพราะ ไอเนี่ยมันไม่ต้องไปไอ้นี่ไง ขนมมันไม่ต้องไปกลับแล้ว ปล่อยเอาไว้เดี๋ยวเขาจะเหลืองของเขาเอง
อืม ไม่ไม่เหมือนปลาต้องโกะไทยที่แบบว่า
ไม่ต้องไปเสียเวลา ใช่ใช่ปลาต้องโกะมันต้องจับ
ขายดีนะ
อ่ะ แล้วทำไมไม่มีเสียงแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรครับได้อยู่
ถ่ายดีๆ
แล้วดูรุ่นอย่างเดียว